กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภ พรรคเพื่อไทยอุบลราชธานีเขต 7ผมได้ปรับลดงบประมาณงบกลางหมวด 2 จาก 587,000 ล้านลง 8% ก็ประมาณ 5,000 ล้าน งบกลางเนี่ยรัฐบาลต้องใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารราชการแผ่นดิน ให้รวดเร็ว ให้ทันต่อเหตุการณ์ ในกรณีที่มีภาวะฉุกเฉิน นะครับ เช่นในขณะนี้ บ้านเมืองประสบภาวะพืชผลการเกษตรตกต่ำ นะครับรัฐบาลก็ต้องนำงบประมาณไปช่วยเหลือ ภาคเหนือลำไยราคาตก ข้าวไม่มีราคา ภาคตะวันออกเงาะมังคุดไม่มีราคา ภาคใต้ยางพาราราคาตก และภาคอีสานครับในขณะนี้ข้าวเปลือก กิโลละ6 บาท โรงสีไม่รับซื้อครับ ข้าวปลาย12 บาท แกบกิโลละ3 บาท ชาวบ้าน กำลังจะกินแกบแล้วครับ ฝากรัฐบาลได้เร่งรัดนำงบกลางของท่านนะครับ มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยส่งเสริมนะครับในขณะนี้ เราก็รู้อยู่แล้วครับว่า ประเทศป่วยครับ ต้องรักษาด้วยฟ้าทลายโจรก็ส่งเสริมปลูกฟ้าทลายโจรครับ ก็ส่งเสริมปลูกกระชายขาวครับ เพื่อนำงบกลางมาส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นเกษตรกร ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติ และในขณะเดียวกันครับท่านประธานครับ วันนี้ โค ป่วยเป็นลัมปีสกิน คนป่วยเป็นโควิด -19 วันนี้ วัวของพี่น้องเกษตรกรที่เป็นทรัพย์สมบัติอันมีค่าเนี่ย ได้ล้มป่วยครับ ได้ล้มป่วยตั้งแต่เรานำงบประมาณเข้าวาระหนึ่ง นะครับ รัฐมนตรีก็บอกว่า จะนำงบกลางมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งตอนนี้ครับ วัวได้ป่วย และได้ล้มตายเป็นจำนวนมาก จาก สถิติว่ามีวัวอยู่ประมาณทั้งวัวทั้งควายครับ10 ล้านตัว ในขณะนี้นี่ป่วยหมดแล้วครับ แล้วก็ได้เสียชีวิต ไปประมาณ 3-4 หมื่นตัว วันนี้วัคซีน ยังไม่มาครับ ผมฝากท่านประธานถึง ท่านรัฐมนตรีครับว่า วันนี้นี่ วัคซีนไม่เอาก็ได้ครับ ขอเงินเป็นค่าชดเชยเยียวยา จากการรักษา โคกระบือที่ป่วย พี่น้องได้ ใช้เงินของตัวเองในการรักษาโคกระบือที่ป่วย โดยเรียกหมอมาฉีดยาเข็มละ500 บาทเข็มละ500 บาทเนี่ยตัวหนึ่งก็ตกไป 2-3 พัน วันนี้ขอค่าเยียวยา ตัวละ500 บาท ให้กับเกษตรกรที่ได้รักษาโคกระบือของเขา ซึ่งเป็นทรัพย์สินอันมีค่าของเขา นะครับเหมือนกับเราขึ้นทะเบียนเกษตรกรปลูกข้าว ใครปลูกข้าวหอมมะลิกี่ไร่ได้ส่วนต่างกี่บาท ใครปลูกข้าวเหนียวกี่ไร่ได้ส่วนต่างกี่บาทวันนี้เกษตรกรที่เลี้ยงวัว ที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้ว มีวัวป่วยกี่ตัว ถ้าเราจ่ายตัวละ500ในกอมี3ตัว ก็รับไป 1,500 ในขอมี5ตัว ก็รับไป 2,500 เป็นการชดเชยเยียวยาให้กับเกษตรกรที่ เลี้ยงปศุสัตว์แล้ววัวป่วย ส่วนวัวตายวันนี้ เกษตรกรก็ฝากถามมาครับว่า เมื่อไหร่จะได้เงิน แล้วจะได้ในอัตราเดิม ในอดีตหรืออัตราใหม่ที่เข้าครม.แล้ว พี่น้องก็ถาม ก็ฝาก ได้ใช้งบกลาง ในการแก้ปัญหา ให้กับพี่น้องประชาชน ในการที่ช่วยเหลือเยียวยา ในโลกของโค และท่านประธานที่เคารพครับ ในขณะนี้ ประเทศป่วย เราจะเดินต่อกันอย่างไร ทางรอดเราอยู่ไหน วิกฤตโควิด วิกฤตเศรษฐกิจ ล็อกดาวน์ก็ไม่มีวันจะจบ ประชาชนติดเชื้อวันละ 20,000 กว่าคน ตายวันละ300 คน อีกไม่กี่วันก็จะครบ1 ล้านคนแล้วครับ เศรษฐกิจพังพินาศครับ รัฐบาลต้องรู้ร้อนรู้หนาวครับนำเงินงบกลางมาใช้จ่าย ให้ทันท่วงทีครับ พี่น้องประชาชนคือคนอีสานมาอยู่กรุงเทพ ป่วยครับไม่มีเตียงครับ นอนอยู่ที่ห้องครับเสียชีวิตไม่มีวัดเผาครับ อยากจะกลับไปตายบ้านครับ อยากจะกลับไปรักษาตัวที่บ้านครับไม่มีรถกลับบ้าน นะครับ ไม่มียารักษา ประชาชนต้อง พึ่งบุญพึ่งกรรมครับไหว้พระ นะครับ ตำฟ้าทลายโจรกินเอง ปั่นกระชายขาวกินเอง ประเทศนี้เป็นไปได้อย่างไรครับท่านประธานครับ เราต้องหางบกลางมาเพิ่มครับ เพื่อจะทำเรื่องด่วนๆ เรื่องที่จำเป็น ที่จะแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งวันนี้ผู้แทนราษฎรได้ อภิปรายในวาระหนึ่งแล้วครับว่า งบกระทรวงสาธารณสุขลดลง งบกลาโหมเพิ่มขึ้นนี่ควรจะปรับลดงบอื่นๆให้กระทรวงสาธารณสุข วันนี้นี่งบกลางของรัฐบาลที่จะต้องเร่งรัด นะครับเอางบมาใช้จ่ายให้รวดเร็วซึ่งวันนี้ ต้องขอบคุณคณะกรรมาธิการ คณะอนุกรรมาธิการต่างๆ ที่ได้ปรับลดงบประมาณไป 16,000 ล้าน แล้วก็เอามาไว้ในงบกลางเพื่อจะเพิ่ม นะครับ เป็นเงินงบกลางเพื่อจะไปช่วยเหลือเยียวยา ให้กับพี่น้องที่เป็น โควิด ที่พี่น้องที่ลำบากพี่น้องเดือดร้อนในเรื่อง โรค โควิดหรือจะนำเงินส่วนนี้ ไปซื้อวัคซีนครับ เพราะตอนนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาก นะครับพี่น้องประชาชนก็อยากได้วัคซีน นะครับสุดท้ายครับ ก็ขอฝากท่านประธานถึงท่านนายก ให้นำงบประมาณงบกลางไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งกำลังเดือดร้อนในขณะนี้ครับขอบพระคุณครับ